สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีสู่ขู่สู่คนค่ะ วันนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn อีกแล้วค่ะ วันนี้สิพามาผัด ถั่วหวาน ถั่วหวานเนาะค่ะ ใส่กุ้ง บักถั่วหวาน วัตถุดิบเราก็จะใส่ไข่ไก่ไปหนึ่งฟองนะคะ อันนี้ก็มีรสดี น้ำตาล ผงนัว น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ นี่นะคะ มา เรามาเริ่มลงมือผัดกันเลยจ้ะ มาเริ่มลงมือผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียม ผัดกระเทียม ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วเราก็ปรุงเลยเนาะ มันจะแข็งเนาะจ้ะ ใส่รสดี เอ้ย ผงนัวก่อน ตามด้วยรสดี ถั่วลันเตาเนาะ ถั่วลัน เอ้ย ถั่วหวานพี่น้อง ใส่น้ำตาลเนาะ นิดหน่อย ตามด้วย อ่า ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ประมาณนี้ ต่อไปเราจะใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไปเลย ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวรอตักเสิร์ฟจ้า เสิร์ฟเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามจนจบคลิป ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณย่านำเด้อจ้ะ ผัดง่ายๆ ถั่วหวาน ใส่กุ้ง ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้กำลังใจมาตลอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป